สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังแล้วก็คุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่ลับลวงพรางนะคะ ประจำเช้าวันเสาร์ที่ 6 สิงหาคม 2565 นะคะ อยู่กับเล็กวาสนานานุ่วมและบุญระดมจิตดอนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แดง เป็นไงวันนี้มาเสียงทุ้ม
อืม เออ <chuckles>
<laughs>
เสียงทุ้มเลยเสียงเรียบ <chuckles>
คุมโทนนะคะ เดี๋ยวก็จะแหลมเหมือนเดิมนะคะ
อืม
เป็นยังไงกันบ้างนะคะ คุณผู้ฟังแล้วก็คุณผู้ชมของเรานะคะ สามารถทักทายเข้ามาได้ทั้ง
อืม
LINE นะคะ แล้วก็แน่นอนนะคะทาง Facebook Live นะคะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ
ค่ะ
วันนี้พี่เอ๊ะตอนนั้นเมื่อวานพี่เด้งบอกว่าจะคุยเรื่องอะไรนะ ข้อกฎหมายเหรอ ใช่ไหม
โอ้ยวันนี้ข้อกฎหมายมันเยอะมากไง
พี่เด้งนี่โอ้โหนะ
นี่คือแบบ เดี๋ยวก็ อ่ะ ค่อยๆอ่านทำความเข้าใจกันไปนะคุณผู้ฟังนะ เพราะมันก็ยากอยู่อ่ะ
ช่วง เพราะว่าเนื่องจากว่าในสถานการณ์ทางการเมืองปมประเด็นหลายอย่างเนี่ยมันขึ้
อืม อืม
นกับข้อกฎหมายด้วยเนอะ
ใช่ ขึ้นอยู่กับข้อกฎหมายล้วน
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีนักข่าวเราจริงๆอ่ะเราต้องมานั่งศึกษาด้วยแต่ด้วยความที่ว่าแหมนะกฎหมายมันไม่ใช่เรื่องง่ายไงใช่ไหมบางทีฟังเท่าไหร่หรือว่าอ่านเท่าไหร่ก็ไม่เข้าใจขนาดว่าบางครั้งเนี่ยให้อาจารย์วิษณุอธิบายให้เราก็ไม่เก็ตเองนะหมายถึงอาจารย์วิษณุคงอธิบายเข้าใจแต่เราไม่เก็ต <laughs>
ๆอืม อืม อืม เออ เออ <chuckles> แต่ว่าพอดูเกมไอ้การต่อสู้กันนะ ระหว่างพวกพรรคการเมืองอะไรต่างๆเนี่ย
อ่ะ
คือถ้าเกิดว่าเราตามไปเนี่ย มันก็สนุกดีเหมือนกันนะ เขาก็จะพลิกเกมกัน เขาก็จะเล่นเกมกันอย่างนี้ พลิกเกมกันด้วยนี้ เอ้า
ใช่มันจะ
ก็ค่อยๆดูกันไปมันก็ดูสนุกของเขากันไปอ่ะ
คือแต่ละฝ่ายเนี่ยเขาก็จะมีคนที่เก่งด้านกฎหมายหาช่องไงใช่ไหมมีช่องในการที่จะเขาเรียกว่าต่อสู้กันด้วยช่
อืมอืม อืม
องโหว่หรือว่า
อืม
มุมทางกฎหมายนะโดยเฉพาะอย่างเรื่องของหารร้อยกับหาร 500ที่วันนี้เราจะได้พูดถึงเนี่ย
อืมอืม ใช่
ว่าตกลงแล้วจะสู้คือเราจะมองในสองมิตินะพี่เด้งว่า
อืม
มิติแรกคือข้อกฎหมายล้วนๆนะว่ามันจะมีช่องโหว่มีมุมอะไรหรือเปล่ากับอีกมิติหนึ่งก็คือว่างานนี้เนี่ยมันเป็นการวัดพลัง
อืม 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 อืม
ระหว่างนายกกับอีกฝั่งหนึ่งแล้วมีพลเอกประวิตรร่วมด้วยหรือเปล่าอันนี้เราตั้งเป็นคำถามเราไม่ได้กล่าวหานะเป็นอะไรอ่ะคือทางการเมืองเนี่ยเขามีการมองกันแบบนั้นว่าเรื่องของการหารร้อยเนี่ยพลเอกประวิตรและพรรคพลังประชารัฐเนี่ย
อืม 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 อืม
ก็สนับสนุนชูธงอันนี้
ในเมื่อพรรคพลังประชารัฐเนี่ยเดินเกมร่วมกันกับพรรคเพื่อไทยเนี่ย คือทุกคนก็ต้องมองตรงไปที่ตัวของพลเอกประวิตรอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ไง
ใช่
เพราะว่าพลเอกประวิตรเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ นี่วันนี้ป๋าเปลวแบบถามแบบตรงๆเลย
อุ้ยเหรอ
คุณจะเป็นนายกรัฐมนตรีเหรอ
โอ้โหเอ้า
เออ
พี่ไม่เห็นเหรอตอนนี้อ่ะวันนี้ใช่ไหมที่จะลงพื้นที่ไปรถโชว์ที่หนองคายแล้วก็จะมีเป็นซีรีส์เลยเราจะเห็นว่ามีป้ายพลเอกประวิตร
อืม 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 อืม
ไม่รู้ไม่รู้แต่ไม่แรงแน่ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้เห็นมีโปสเตอร์ของพรรคออกมาอีกบอกว่าน้ำคือประวิตร
อืมเออ อืม อืม
เป็นซีรีส์นะแล้วก็จะมีไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้แต่ไม่แรงอ่ะน้ำคือประวิตรคือเขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม อืม
ล้อคำมาจากน้ำคือชีวิตแล้วก็เขียนผลงานของพลเอกประวิตรในเรื่องของน้ำต่างๆโอ้ทำเป็นซีรีส์แล้วก็ขึ้นรูปเลย
อืม อืม เนี่ยวันเนี้ยจะไปที่หนองคายเนี่ย
โอ้โหนี่ไงคือ
แต่ว่าเนี่ยคือมันจะเจอปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง
คือ
ก็คือกรณีของคุณเอกภาพพลซื่อ
ทำไมมีอะไรอ่ะ
คือคุณเอกภาพพลซื่อไป สมัครเนี่ยวันนี้จะขึ้นเวทีด้วยไงตามกำหนดเนี่ยต้องขึ้นเวทีด้วยแต่เมื่อวานน่ะศาลเพิ่งมีคำสั่งให้ถูกเพิกถอนสิทธิ์ทางด้านการเมือง
อ๋อ
10 ปี
อันนี้โดนจากเรื่องอะไรอ่ะไม่ได้ตามเลย
เรื่องไปขึ้นเวทีปราศัยกล่าวร้ายอ่ะฝ่ายตรงกันข้าม
อ๋อเป็นคดีหมิ่นประมาทอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ในคดีเนี่ยเลือกตั้งเลยแล้วต้องชดใช้ค่าเลือกตั้งด้วย
อ๋อ อ๋อ
เลือกตั้งนายกอบจ
อ๋อ
ในพื้นที่เพราะฉะนั้นเนี่ยคือคุณเอกภาพพลซื่อเนี่ยก็หมดสิทธิ์แล้วล่ะที่จะลงสมัครสส
เออ
โอ้แล้วนี่เมื่อวานยังคุยกับพี่สุวิทย์เลยพี่สุวิทย์บอกเนี่ยแกอายุ60กว่าแล้วนะ
เออ
โอ้โห10 ปีก็ปาเข้าไป70กว่า
ใช่โอ
อืม้
นะไม่ได้ส่งท้ายเลือกตั้งนี้นะ
คือมาลงแบบโอ้โหคำตัดสินออกมาแบบฉิวเฉียดคือคดีนี้มีตั้งแต่ปี63แล้วอะ
อ่า
ในกี่ปีแล้วเนี่ยพอดีเลยอะฉิวเฉียดเลยก่อนจะขึ้นเวทีวันนี้เพราะนั้นวันนี้คือคุณเอกภาพพลซื่อขึ้นเวทีไม่ได้ตามคิวเนี่ยมีด้วยนะ
อ่า
อืม
อาจจะไปปรากฏตัวเฉยๆแต่ว่าไม่ได้ขึ้นเวที
อืม
วันนี้ก็รอดูมุกของพลเอกประวิตรแล้วกันนะคะว่าแหมจะปราศัยยาวขึ้นนานขึ้นไหม
อืม อืม อืม
แต่แน่นอนจะต้องมีใจถึงพึ่งได
อืมอืม
้ <laughs> เป็นมอตโต้ประจำเลยแต่ว่าต้องบอกเลยนะว่าอย่างที่พี่เด้งบอกว่าป๋าเปลวนะเปลวสีเงินถาม
อืม เนี่ยเดี๋ยวอ่านคอลัมน์เลยเนี่ยวันเนี้ย
พลเอกประวิตรเนี่ยไม่ใช่ป๋าเปลวถามคนเดียวนะเชื่อได้ว่าประชาชนหรือว่าใครที่ติดตามเรื่องการเมืองเนี่ยก็ตั้งคำถามเหมือนกันว่า
อ่า อืม อืม
สมัยหน้าเนี่ยพลเอกประวิตรจะเป็นนายกจริงเหรอมีคนถามพี่มีคนเจอเลยเขารู้ว่าเราเป็นนักข่าวตามสัมภาษณ์พลเอกประวิตรนะเขาก็ถามเลยนะเอ้าตกลงลุงป้อมเขาจะเป็นนายกเหรอจริงเหรอคือแบบทำแบบถามให้ชัวร์เราบอกอุ้ยมันเป็นเรื่องของอนาคตไม่รู้หรอกแต่ว่าต้องดูว่าท้ายที่สุดแล้วจะมีชื่ออยู่ในลิสต์นายกของพรรคพลังประชารัฐหรือเปล่าเราก็ตอบกลางๆไปก่อนนะฮะ
อืม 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 โอ้โหแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวได้อ่านของป๊าเปลวเนี่ย
ใช่เพราะฉะนั้น
มีไม่เพราะว่ามีชื่อคือป๊าเปลวเขียนถึงพลตำรวจเอกพระชวาทด้วย
โอ้
เออคือเหมือนตั้งครม.ให้เลยอ่ะ
นี่ รู้สึกว่าจะอะไรนะสอยหมัดตรงเลยนะเนี่ย
<chuckles> เออ
คือเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะเขาเรียกว่าอะไรนะมันมีสัญญาณอะไรหลายๆอย่างนะ
อืม อืม
หรือแม้แต่การพูดคุยหรืออะไรจากคนรอบข้างรอบตัวเนี่ยมันก็
อืม
ทำให้คิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้อ่ะ
นี่ไงหัวข้อของป๊าเปลววันนี้ทำไมทำกับน้องได้
อุ้ย มันนึกถึงเพลงอันนี้เลยทำไมถ้าเป็นลุงตู่
เออเออทำไมถึงทำกับฉันได้
ร้องทำไมถึงทำกับฉันได้อันนี้ใครร้องนะดาวใจไพจิตรเหรอหรืออะไรนะ
น่าจะทำนองนั้นนะ
รุ่นนั้นนะถ้าจำผิดขออภัยนะเดี๋ยวต้องให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมเราช่วยบอกมาทำไมถึงทำกับฉันได้นี่เพลงของใครนะเผลอตอบมานี่รู้ไวเลยนะตัวเอง
อืม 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 <laughs> แต่ดูส่วนใหญ่แล้วอะคนที่ฟังรายการเรามันก็คงไว้ไล่เลี่ยกันแหละเนี่ย
ใช่ 40 50 อัพ
เออ
ถึง60เลยนะฮะ
อืม
นะฮะก็โอ้โหตั้งชื่อมาได้ตรงใจมากเพราะฉะนั้นนะเชื่อได้ว่าเอาวันนี้เนี่ยมีนักข่าวตามไปที่หนองคายเนี่ยก็คงจะมีคำถาม
อืม อืม
ถามตรงเลยไม่ต้องกลัวโดนด่า
<chuckles>
เพราะว่าเราต้องให้
แหมแน่สิแน่สิ <chuckles> ไม่ได้ถามเอง
ไม่ถึงถามว่าก็ต้องถามอยู่แล้วเพราะว่าไอ้แบบนี้มันจะทำให้อึมครึมไม่ได้อย่างน้อยเนี่ยเราก็จะได้ท่าทีไงว่าเอาตกลง
<chuckles> เออ อืม อืม
ยังไงแน่เรื่องหาล้ออยู่เบื้องหลังหรือเปล่าแล้วตกลงจะเป็นนายกไหมคือถ้าเมื่อก่อนเนี่ยแกจะปฏิเสธนะเรื่องเป็นนายกอ่ะ
อืม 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 อืม
แต่ถ้าเดี๋ยวนี้ไม่ปฏิเสธเนี่ยบอกไม่รู้ไม่รู้เนี่ยให้เตรียมตัวกันได้เลย
อืม อืม
แต่มันก็จะทำให้ถูกมองว่าอ้าวแล้วพลเอกประยุทธ์ล่ะถ้าพลเอกประวิตรจะเป็นนายกแล้วพลเอกประยุทธ์ล่ะจะไปอยู่ตรงไหน
อืม อืม
เขาจะสู้อะไรกันหรือเปล่าแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยที่เขาบอกว่ายังไงสามลุงอ่ะเขาก็ต้องจับมือกันแหละ
อืม อืม
แต่ เขาเรียกว่าอะไรนะแนวทางและแผนน่ะเขาอาจจะแตกต่างแต่เป้าหมายเดียวกันคือการเป็นรัฐบาลการยึดการคุมอำนาจรัฐ
อืม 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 อืม
นั่นแหละไม่รู้ว่าจะ ยังไงนะเดี๋ยววันนี้เราได้คุยกัน
เนี่ยคุณเคไลลัสเหรออ่านว่าอะไรเนี่ยเขาบอกว่าเพลงของดาวใจไพจิตร
ค่ะ ถูกเดาถูก
อืม ทำไมถึงทำกับฉันได้เนี่ย
ตอนเด็กๆเราว่าเราจำได้เพราะว่าเสียงออกจะแบบบาดคมนิดนึง
อืม อืม อืม
เดี๋ยวก่อนจะเข้าเรื่องเราทักทายคุณผู้ชมทาง
อืม
Facebook Live กันก่อนนิดนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวคอมเมนต์จะหายแล้วอ่านไม่ได้นะ
นี่
คุณจิตรา
คุณไพศาลเขาล่อมาเลยบอกว่า
ไพศาล
ให้ตอบเพลงอ่ะให้ตอบทำไมมันควรจะมีรางวัลนะครับคุณเล็ก
อ๋อมีกล้วยตากเอาไหมอ่ะเมื่อวานช่วยน้องเขาซื้อกล้วยตากอยู่ยังคิดอยู่เลยว่าจะกินยังไง
อ้าวว่ากินไม่เป็นเหรอ
กินเป็นแต่ว่าพลังงานมันเยอะคือปกติ
ทำไมเหรอ
เวลาไปเดินป่าจะกินกล้วยตาก
เออ เออ
แต่คือถ้าไม่เดินป่าเนี่ยพลังงานจากกล้วยตากเนี่ยเป็น energy ที่แบบสำหรับนักเดินป่าที่ใช้เพราะว่ามันพกง่ายแล้วมันไม่เสียแล้วพลังงานมันสูง
อืม อืม อืม
ก็กินแบบ
อืม อ๋อเหรอมันก็หวานไง
หวานไงแล้วมันมีแต่มันก็มีไฟเบอร์ไงคือเวลาไปเดินป่าเนี่ยคือมันก็
เออ เออ อืม
คือเขาเรียกว่าอะไรการขับถ่ายให้น้อยที่สุดอ่ะแต่ว่าอิ่มท้องที่สุดเนี่ยกล้วยอ่ะก็คืออาหารที่ดีที่สุดแต่ถ้าไปหลายวันอ่ะก็ต้องใช้กล้วยตากนะฮะ
อืม อืม อืม
ก็ตอบมาแล้วใช่ไหมถูกก็ปรบมือให้ละกันเป็นร วันไม่ลงทุน ใน คุณจิตรานะคะคุณวัชรินทร์ทักทายสวัสดีเราเข้ามาคุณวิทย์บอกสวัสดีสองสาวสายอึดโอ้ให้เราเป็นสายอึดนะพี่เด้งอึดกว่านะ
อืม
<laughs> พี่เด้งมาทุกวันนี้อึดนะยอมรับเลยนะหลานตาเต่าบอกรออยู่ครับคุณอรสาคุณลำมาเกียนสวัสดีมานะคะคุณภูฟ้าบอกโอ้วันนี้รายการมาเร็วดี
อืม อืม
นะฮะก็มา ตรงทุกวันนะ
ก็มาตรงเออ
คุณภูฟ้าบอกว่าลุงตู่อยู่ต่อแน่ๆคุณพิมพ์สิริทักทายมาบอกว่าขอวันนี้ขอเรื่องโผทหารด้วยนะคะ
อืม อืม
สำนักปลัดสงสัยมีญาติอยู่สำนักปลัดกลาโหมแน่เลยนะฮะ
<chuckles>
คุณชาญสวัสดีสองสาวนะคะคุณน้ำฝนคุณทิมมี่โหเยอะมากเลยคุณสิริรัตน์สิริกุล
อืม
นะคุณอารันธรรมบอกว่าให้วาสนาปล่อยเสียงธรรมชาติได้ <laughs> ไม่ต้องเก๊กเสียง คุณสุนันท์บอกว่ารับฟังจากวิทยุธานินเครื่องละ450จากปทุมธานีแหม
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เสียงเราจะออกทางแนววิทยุธานินคงจะไพเราะนะฮะคุณสุภาพรตอบมาว่าดาวใจไพจิตรร้องเพลง
อืม นี่ คุณไพศาลนะเขาบอกเลยนะว่า
ว่า
เขาเอานะกล้วยตากอ่ะมีรางวัลอ่ะ <chuckles> อ๋อนี่อ่า
งั้นส่งที่อยู่มา เดี๋ยวส่งไปให้
<laughs> แต่ขอโทษนะ
ทำไม
คือคุณไพศาลไม่ได้เป็นคนตอบ <laughs> คนที่เป็นคนตอบคนแรกเนี่ยคือเนี่ยคุณเคอะไรเนี่ยไลลัส2557ตอบปีมาด้วยนะปี2506เพลงเนี้ย
อ้าว อ๋อ โอ้โห
เออ
ยังไม่เกิดพี่เด้งก็ยังไม่เกิด
เกิดแล้ว
อ้าวเกิดแล้วเหรอ คุณตูนบอกลุงป้อมตัวปัญหาของลุงตู่
อืม
นะคุณสุภวัฒน์บอกอายุ68ก็ฟังอ๋อกี้เราบอกว่าเรา40 50นี่68นะนี่คุณโอเคเอ้ยโอกี้ป่ะโอกี้บอก80
นี่ ทำไม โอ้โห
80แล้วก็เป็น FC แล้วก็
ไม่แปลกหรอกนี่อะไรอ๋อเออใช่คนนั้นเขา70เองเนาะ
โหยเดี๋ยวนี้ดูดิพี่คนอายุ70 80ไปยังแข็งแรงเยอะแยะเลยนะ
ก็ดูนี่ไงประธานสภาสหรัฐอ่ะ
แนนซี่เหรอเพโลซีอ๋อนั่น70แล้วเหรอ
เออ 70 กว่า
อุ้ยดูยังแบบว่า
70กว่า 80กว่าหรือไงอ๋อ 80กว่าไม่ได้70กว่า 80กว่า
ดู โอ้ย ดูชีแบบ
เออ
คล่องแคล่ว active ดูแบ่บไม่แก่เลยนะ
ใช โอ้
โอ้โหแต่ชีแสบนะ
คือ ก็คิดดูเธอเคยไปก่อเหตุที่เทียนอันเหมือนมาแล้วอะ
<laughs> โอ้
ก็สมควรที่อาจจะอายุมากไหมล่ะ
ตั้งแต่ยุคเทียน
เออ เออตั้งแต่เทียนอันเหมินน่ะโดนจีนกักตัวที่เทียนอันเหมินน่ะ
อันเหมินนะ
อืม
เคยไปจีนตอนคือไปจีนหลายครั้งแต่ว่าไปเทียนอันเหมินแล้วได้ลงไปเดินเนี่ยครั้งเดียว
อืม
ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่ให้ถ่ายรูปวะ คือเวลายืนอ่ะ
เออเออเขาห้ามเขาห้าม
ต้องแบบเฮ้ยแอบถ่ายนะคือรูปที่ยืนเทียนอันเหมินนี่แบบเป็นรูปที่แบบโอ้โหไม่สามารถอะไรได้เลยอ่ะ
เขาห้ามถ่ายเลย อืม อืมอืม
แอบยืนแล้วก็ไม่เห็นอะไรเลย
เคยไปจีนครั้งเดียวมั้ง ก็น่าจะครั้งเดียวอ่ะเออไปปักกิ่งกับไป อะไรนะ12ปันนา
เออ นั่นแหละ
คุณหนิงเนี่ยแค่นั้นแหละ
จีนนี่เขาต่อเนื่องจริงๆนะเรื่องของความเข้มข้น
คุณไพศาลบอกอดเลยผม
เอ
ก็คุณไพศาลไม่ได้ตอบอ่ะ
อ อ่ะคุณฮะ
นี่ คุณปองพลก็บอกอะไรรู้ไหมบอกว่าอย่าลืมแจกกล้วยให้กับแฟนรายการด้วยนะครับ
โอ้แจกกล้วยโอ้ตาย ปรบมือหัวไวมากนี่เราคิดแต่กล้วยตากเลยนะเราไม่ได้คิดกล้วยหวีๆสดๆในสวนกล้วยเลยนะเนี่ยอุ้ยตายแล้วเราเข้ายุคเข้าสมัยนะเนี่ยพอดีน้องเขาหารายได้พิเศษเนี่ยน้องนักข่าวเขาทำกล้วยตากมาขายก็เลยช่วยกันซื้อ คุณมารุตบอกว่าให้เป็นนายกกัน2คนเลยโอ้โหจะสลับกันไงคนละ2ปีประมาณนี้หรือเปล่า
ดูหน้าทางบิ๊กป้อมเขาคงสลับกับคุณอุ๊งอิ๊งมากกว่าแล้วมั้ง
ตามที่มีกระแสข่าวนะ ลุงป้อมคุณเกรียงศักดิ์บอกว่าเวลาลุงป้อมบอกไม่รู้ไม่รู้นี่แหละมันมีมูลนะ คุณปิยชัยบอกว่าลุงป้อมจะเป็นนายกเนี่ยถามประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศเขาหรือยัง คุณสุริยะมาทักทายจากสวนอ้อยซอย1นะฮะแหมนี่เป็นแฟนประจำรายการเรานะฮะวันนี้คุณเพิ่มทวีบอกว่าขอให้เจาะข่าวลึกนะครับรอฟังอยู่โหนี่วันนี้หลั่งไหลนี่ยังอ่านไม่ถึงครึ่งทางเลยเดี๋ยวหมดเวลาซะก่อน
เหรอ อ่ะ
อ่ะ
มาเริ่ม
คุณ อ่ะเริ่มกันก่อนเลยเดี๋ยวหมดเวลา
ทำไมเดี๋ยวมันจะไล่ขึ้นไล่ลงอะไรที่บอกว่าอ่านไม่ได้นี่ใช่ไหม
ใช่มันยังอ่านไม่ได้ก็คืออันนี้มันยังไม่ถึงครึ่งเลยพี่เนี่ยมันเหลืออีกบานเลย
โอ้โห ความเห็นเยอะเนาะ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะที่หรือว่าการทักทายนะบางทีเดี๋ยวถ้าไม่มีจังหวะอ่านหรือว่ามันหายไปก็จะอ่านไม่ได้นะก็เดี๋ยวไว้ตามจังหวะแล้วกันอ่ะ
คุณโชคดี
ยังไง
คุณโชคดีส่งข้อความอะไรมา
ยาวมากบทความอะไรยังไงหรือเปล่า
ยาว คือยาวมากเลยเกี่ยวกับเรื่องของจีนเนี่ย
อ๋อ
เรื่องของจีนกับไต้หวันกับสหรัฐอเมริกาเขาเนี่ยโอ้โหยาวเลยเนี่ย เขายังทะเลาะกันไม่จบเลย นี่วันนี้ล่าสุดอะมีข่าวมาคือไต้หวันน่ะ
ว่า
คือด้วยความที่เขาต้องอดทนมากอะในการที่มีอาวุธสงครามยิ
ขีปนาวุธยิงไปเมื่อวาน
งผ่านหัวไปผ่านหัวมาฟิวฟิวไปเขาก็เลยใช้วิธีการตอบโต้ยิงปืนใหญ่ปรากฏไม่รู้ยิงอีท่าไหน
ปืนแตกเหรอ
ไม่คือปืนมันไปลงในป่าแล้วมันก็ทำให้เกิดไฟไหม้แล้วตอนนี้คือเกิดไฟป่าลามกลายเป็นเรื่องราวเลยเนี่ยโอ้โหไฟลุกท่วม้เลย
ลามโอ้ อะโถ เอ ย ตายละ
ไต้หวันน่ะโอ้เนี่ยก็ต้องนั่งดับไฟกันให้จ้าละหวั่นกันไปหมดเลย มาเข้าเรื่องของเราดีกว่า
อ่ะ
เอายังมีเวลาอยู่น้อยนึงอ่ะเกริ่นๆกันไว้ก่อนนะคะเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่เรื่อง
ค่ะ
ของการประชุมร่วมรัฐสภานะคะที่จะมีกันในวันที่10ซึ่งเป็นการประชุมร่วมเพียงวันเดียวเท่านั้น
ซึ่งคิดว่าจะมีไหม อาจจะมีแต่ล่มอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
นั่นน่ะสิเพราะว่าเนี่ยคือหลายคนนะจุดเริ่มต้นเลยนะ คือตอนแรกเนี่ย
อ่า อืม
คุณชวนกับคุณพรเพชรเนี่ยเขาประชุมหารือกันก่อนแล้วเขาก็ตกลงกันเอาไว้ว่าเนี่ยจะมีประชุมร่วม2วันก็คือวันที่9กับวันที่10คือปกติเนี่ยนะคะในส่วนของสภาเนี่ยเขาจะมีกำหนดกันเอาไว้อยู่แล้วใช่ป่ะ
อ่า
ว่าประชุมวุฒิจะมี2วันจันทร์อังคาร
อืม
แล้วก็ ของทางสภาเนี่ยสสเนี่ยเขาจะประชุม2วันวันพุธกับวันพฤหัสมันจะมีตารางกันอยู่แล้วและทีเนี้ย
อืม
ทางคุณพรเพชรก็บอกว่าให้ประชุม2วันที่คุยกับคุณชวนเนี่ยคือ9กับ10 9กับ10เนี่ยก็จะเป็นวันอังคารกับวันพุธ
อ่า
แต่ว่าไปไปมามาเนี่ยพอไปประชุมวิปวุฒิ ก็ คุณพรเพชร
อืม
บอกไม่ได้ไม่ให้
อ้าว
ทั้งนี้แบบคุยกับคุณชวนไว้แล้วนะบอกว่าจะให้วันที่9วันที่10อันเนี้ยตกลงกันว่าประชุมร่วมรัฐสภา
อืม
บอกไม่ให้ไม่ว่างวุฒิไม่ว่าง
อืม อืม
เต็มเหยียดเลย
โอ้
ก็คนเขาก็เลยไปดูว่ามีวาระอะไรที่สำคัญเต็มเหยียดจริงหรือเปล่าจริงวันที่9 แต่วันที่8ไม่มีอะไรเลยนะ
อ่า อ้าวแล้วทำไมไม่นัดวันที่8อ่ะ
ไม่ ทำไมถึงไม่เอาวาระของวัน
อ๋อทำไมไม่เอางานไปวันที่8 อ๋อ
แล้ววันที่ 9คือคนเขาก็เลยสงสัยไง
อ๋อ
เนี่ยก็เลยเป็นที่มาที่มีการประชุมแค่เพียงวันเดียวเท่านั้นคือวันที่10
<laughs> อืม
และหลายคนก็เลยมองไปอีกว่ามองไปถึงเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณพรเพชร
ค่ะ
กับบิ๊กป้อม
อ่าใช่กำลังคิดอยู่ในใจเนี่ย
<laughs>
เออ
เนี่ยก็เลยออกมาเอ๊ะมันเพราะอันนี้หรือเปล่าอันนี้เป็นการ
อืม
มีเครื่องหมาย question mark เอาไว้เท่านั้นเองนะ
ตั้งข้อสังเกตเฉ ยๆยังไม่ได้กล่าวหาเลย
เนี่ยก็เลยแบบเริ่มมีกันมองเห็นไหมพวกบรรดาสสก็ออกมาบอกอ้าวก็ไหนคุณบอกเองก็บอกว่าจะให้วันที่9 ทำไมถึงไม่ให้อยู่ดีๆทำไมถึงกำหนดให้เป็นแค่วันที่10วันเดียวเท่านั้นคือหลายคนก็เลยเริ่มสงสัย
<laughs> เออ อ่า อ่า อืม
แล้ววันที่10เนี่ยมันก็จะต้องมีการพิจารณาตัวบทกฎหมายก่อนที่จะมาเรื่องของกฎหมายลูก
ค่ะ
แล้วทีนี้ ไอ้ตัวบทกฎหมายเนี่ยที่ต้องพิจารณาในวันนั้นเนี่ยนะมันจะมีอยู่ประมาณ4มาตราซึ่งคุยกับบรรดาพวกสสสวเนี่ยเขาก็บอกเลยนะบอกว่า4มาตราที่ว่านี้เนี่ยนะมันจะมีการแก้ไขซะ2มาตรา
อืม
อีก2มาตรานี้ก็คือเหมือนเดิมเพราะนั้นเนี่ยการพูดคุยอะไรในที่ประชุมร่วมรัฐสภาเนี่ยถ้าใช้เวลาจริงๆเนี่ย
อืม
ก็แค่เพียงชั่วโมงเดียวก็เสร็จละ
เออ
แต่ทีนี้นี่สิ องค์ประชุมมันจะครบไหมล่ะ
นั่นสิ
องค์ประชุมมันจะครบไหม
โดยเฉพาะองค์ประชุมของสสนี่แหละ
เพราะว่าวันนั้นเนี่ยนะเพิ่งรู้เนี่ยจากป๋าเปลวนี่แหละป๋าเปลวเขียนเอาไว้ในช่วงสุดท้าย
อ่า
เพราะเหตุผลอะไรเดี๋ยวเราไปตามกันต่อเบรกหน้าเดี๋ยวเราจะบอกเหตุผลว่าวันนั้นมีสิทธิ์ที่องค์ประชุมเนี่ยจะล่มอีกแน่
อ๋อ ค่ะงั้นช่วงนี้ไปพักฟังข่าวกันก่อนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
100.